แก๊งมึงล่ะ ไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแรปมึงอะ
เคลียร์เลย เคลียร์ตรงนี้เลย เคลียร์ให้มันจบจบๆจริงจัง ตอนนี้จริงจังมาก ฝากบอกเผื่อทุกแบรนด์ที่จะจ้างจีน่าด้วยนะคะ เพราะมีอยู่แบรนด์หนึ่งยกสายมาแล้วก็บอกว่าฮัลโหลคุณจีน่าคะฝากรีวิวครีมตัวหนึ่งได้ไหมคะ เป็นครีมกระจ่างใส รับรองว่าปลอดภัยไร้สารอันตราย ผ่านการรับรองจากหมอผิวหนังแล้วเรียบร้อย ถ้าใช้แล้วดีเนี่ย ฝากรีวิวด้วยนะคะ เฮ้ยแก ได้หรอ คือฉันก็บอกเขาไปว่าฉันไม่ได้เป็นคนผิวขาวจั๊วนะ เป็นคนสีผิวแบบนี้ และไม่ได้อยากจะขาวด้วยค่ะ
คุณจีน่าคะ แล้วคุณจีน่ามีปัญหาผิวพังจากแดดมาไหมคะ ผิวแห้งเหมือนขาดน้ำเวลาโดนไฟกองถ่าย บางทีเกือบไหม้เลยไหมคะ
อืม
ทาครีมไม่ติด แล้วพอเจออากาศร้อนมันจะเยิ้มๆใช่ไหมคะ แล้วขี้เกียจทาครีมบำรุงหลายตัวด้วยไหมคะ งั้นลองใช้ชิโรอิก่อนไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ งั้น ใช่ค่ะ เธอจะบอกว่าฉันใช้มาแล้วเดือนหนึ่งครึ่งกระปุกแล้ว ใช้จริง ใช้จริง ๆ ไม่ได้โกหก จะบอกว่าเวลาแบบว่าเราไปออกกองออกแดดทุกอย่างผิวคล้ำง่ายมากๆในตอนนี้จีน่าคือเป็นคนแบบผิวคล้ำง่ายอยู่แล้วด้วย แล้วตัวเนี้ยทำให้ผิวของจีน่ากลับมาดีได้แล้วก็ฟื้นฟูแบบเร็วมากๆทำให้รู้สึกว่าแบบ ผิวที่มันแบบเหมือนดื่มน้ำวันละสามสี่ลิตรมันเป็นแบบนี้นี่เอง และที่สำคัญเดี๋ยวทาให้ดู ใช้แค่นิดเดียวเธอ นิดเดียวเลยนะ เนื้อครีมเขาเข้มข้นใช่ปะแต่พอทาออกไปแล้วอะมันแตกตัวเป็นน้ำดูสิ แล้วเขาจะทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้เธอ นี่ แล้วซึมไวด้วย ซึมแล้วเรียบร้อยแล้วผิวแบบ ดูสิเธอ ผิวนุ่มชุ่มชื้นแบบว่า ก็คือถ้าผู้ชายโดนตัวก็คือแบบเด้งออกไปถึงนู่นร้อยเมตรนึกออกปะไม่ได้เวอร์นี่เรื่องจริง อ่ะ ไม่เชื่อ เดี๋ยวเอาฟิลเตอร์ออกให้เพราะนี่ใช้ฟิลเตอร์อยู่ อืม นี่ของจริงดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ เป็นไง เออ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะแค่อยากจะบอกกับทุกแบรนด์นะคะ ที่จะส่งให้จีน่ารีวิว ส่งของมาให้ใช้ก่อนแล้วถ้าดีจริงนะ จีน่าจะรีวิวให้เลย แบบชิโรอิครีมกลูต้าเบอร์รี่ญี่ปุ่นนะคะ สารสกัดของเขาเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นด้วย และที่สำคัญนะมีดอกตูมเลลิลลี่จากฮอกไกโดด้วยค่ะ ตัวนี้คือตัวแม่ตัวมัมที่จะไปกระตุ้นแบบข้างกลูต้าข้างใต้ผิวเราเนี่ยให้ออกมาสู่ภายนอกค่ะ ก็ถ้าใครอยากหลงรักผิวตัวเองแบบจีน่าตอนนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ครึ่งโล 290 บาทกำไรไหมอะถูกเกินหรอ โอเค ไปค่ะ รออะไรอยู่